สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้ จากวันจากวันนั้นถึงวันนี้ก็หกเดือน กุยช่ายสจก็ มาแล้วค่ะ ใช้เวลาหกเดือนเลยนะคะ กุยช่ายสจโอ้ย ปลูกก็ ต้องใช้เวลานานมากเลยเนาะกว่าจะได้ขนาดนี้ อันนี้ปลูกจากเมล็ดที่สจได้ทำวิดีโอไปเนาะ ดูนี่งามมากเลย โอ้ยนู่น ยาวไปถึงนู่นเลย นี่ค่ะ กุยช่ายสจไม่ได้ขุดเมล็ดเก่า เอ้ยไม่ใช่ต้นเก่ามา ก็เลยต้องมาเริ่มปลูกใหม่เนาะ มันก็ใช้เวลานานพอสมควร หกเดือนพี่น้องจ๋า แต่ก็ภูมิใจเด้อ พอมันขึ้นมาแบบนี้แล้วโอ้ นึกว่ามันจะไม่งอกให้สจแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็ บลูเบอร์รี่เนาะ ได้ปลูกกินเด้อทางนี้เนี่ย แล้วก็มะเดื่อฝรั่งสจค่ะ ดูนี่ โอ้ย ภูมิใจหลาย ดูใบเขาอะสุดยอดเลย ใบเบลเลอร์เบล่า ดีใจมาก เพราะว่าเขาอยู่ในกระถางมานานมากเนาะ ทีนี้ได้มาลง ลงดินอะไรประมาณเนี้ย ก็ดีใจ เดี๋ยวดูใบนี่ ใบเหลือมมากๆเลย <laughs> ภูมิใจ มะเดื่อฝรั่ง ภูมิใจมากมาย นะ แล้วก็ดอก เบญจมาศน่าจะใช่เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เบญจมาศ อยู่ได้นานมากเลยเนาะ เบญจมาศเนี่ยน่าจะ สองปีได้ล่ะ สองปี แล้วก็ ลาเวนเดอร์ อันนี้ก็ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ แต่สจ พูดไม่เป็นเนาะชื่อมันน่ะ น่าจะ sage sage น่าจะอันนี้ละค่ะ สจก็ รู้จักอยู่แต่ไม่ออก เสียงไม่ได้ โอเคนะคะ แล้วมาดูอันนี้ต่อว่า เขาจะ โตไหม นี่ค่ะ โรสแมรี่สจปลูกเยอะบ้านเก่า พอมาอยู่ที่นี่ได้ต้นเดียวค่ะ เอ้ย ภูมิใจกับกุ้ยช่าย ภูมิใจกับกุ้ยช่ายมากมาย นี่ค่ะ ลูกชายสจ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ